สวัสดีครับพบกับผมช่องสตีฟแล้วครับวันนี้ได้มีของมาส่งนะครับร้านช่างกล้านะครับ มาดูนะครับว่าเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวจะให้ช่างกล้ารีวิวนะครับ นี่ครับ4 วาล์ว hi-speed นะครับ
นี่ก็เนี่ยนี่ร้อนนี่
เวฟ 110i นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับวาล์วเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวให้ช่างกล้ารีวิวครับ นี่ครับ
ครับดูครับนี่ครับ กินมาถอด
มาเรียงไว้เนี่ย เดี๋ยวว่างร้านดีกว่า มาครับ
วาวนะครับ
มีว่าวมากี่ตัว มี3ตัว
วาวสี่โต ก็ลืมให้หนึ่งว่า
นะครับ นี่ครับอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวมาวางเรียงๆกันดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
เอ๊ะ
ของ 110i นะครับอันนี้ใส่รูยังที่รูยังเดียว
เขาบอกใส่ตั้งแต่53 มิลขึ้นไปครับ นี่
เดี๋ยวถอดออกก่อนนะครับอันนี้ใส่ลองดูนะครับ
เขาบอก
เอามันคือมีหัวน็อตวะ
กันกระเดืองหักดิ
บ่หัวน็อตบ่มีไหม
มันเป็นของเวฟ105
ถอดไม่ออกครับ อันนี้เราใส่ลองดูนะครับ โหวะเนี่ย
คือผมมีวีเวออกเลยวะ
นี่นะครับ มาดูว่าจะแรงหรือไม่แรง อะไรก็มีประมาณ ก็จะให้รีวิวว่า มีอะไรบ้างอะไร
ต้องเปลี่ยนแกนกระเดืองใหม่น่ะ
เป็นไง
แกนกระเดืองเขาให้มาบ่ปลื้มอ่ะ
เป็นไง
จับเบิ่งจับไว้เดี๋ยวสิหมุน
หยาบเกิน
เฮ้ยมันบกลม
ดูกันครับ
นะครับเดี๋ยวเอาเรียงก่อนครับ ปิงวาว
เดี๋ยวเรียงก่อนนะครับ เดี๋ยวช่างกล้าเรียงก่อน ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
นี่สปริงวาล์วคือให้มาหาตัว
หาว่าวไปเยอะ
หาวาล์วนะ นี่ครับแคมที่เขาให้มาครับ
อันนี้จักบาทนะ อันนี้
ตัวนี้ราคาโปรมัน 4,999 ค่าส่ง 150 แต่มัน
6,000 กว่าเลยเนาะ
มีแค่มือเดียว
4,999 5,000 กว่า
แต่เดี๋ยวนี้มันขึ้นราคาไป1,100แล้วครับ
ครับ
นะครับ ไหน
ดูเอาอย่างกัน
นี่ครับแคม
ดูฝาก่อนเลย
ดูฝาตรงเลยครับนี่ครับ ตัวนี้มันนั่งอยู่
ครับฝาจะเป็นแบบนี้ครับ
นะครับฝาประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ
แต่เราต้องมาเปิดเองบ่นี่อันนี้ต้องเปิดเองบ่ หรือว่าใส่สิเลย
ก็เขาพยายามบ่ให้เขาเฮ็ดหยังเพราะว่ามันเป็นฟองอากาศของเขานะ
อ๋อ
นี่ครับเราใส่วัดดูว่าจะใส่รูอะไรได้ครับ นี่ครับเบ้าฝา รูเดิมก็ยังใส่ได้เลยครับผมว่าเนี่ย50
กี่เมตรนี่
มิล ผมว่าลูกเดิมยังใส่ได้เลยครับ
แต่บนนี้เราเปิดแล้วเป็นวงกลมเลย
บอ
ใส่ไปสิเลย ก็บางอันมันสิบ่หาสาร
บอเขาเป็นรถน้ำหัวลูกสูบเนี่ย นะครับแล้วก็ความห่างวาล์ว ก็นี่ครับ
50
50เหมือนกันฝั่งนี้ก็50นะครับ เดี๋ยวหายไปไหนวะ วันนี้ร้อนนี่ ความ
วันนี้ลาซาด้าไว้เยอะนี่
นี่ เนาะเสาใส่อันนี้ <laughs> ตัว
ดิจิตอลลาซาด้าอีกแล้วนี่
ได้โอ้อันนี้ผมไม่รับได้
เดี๋ยวเปลี่ยนเวอร์เนียร์ครับ เปลี่ยนเวอร์เนียร์แล้วครับ
เดี๋ยวหาวันนี้อันนี้เอาอีกอันหนึ่ง
เอา
อันนี้ของ Facebook มันแถมมานำกัน
ดิจิตอลไม่ดีนะฮะ
มันรอครับ นี่ครับ
มาครับ
แนวนี้นะครับแนวนี้
ฝา
ดูครับว่ากี่มิลครับ
กี่บิต
41ครับ แล้วก็
41 มิลครับ
แนวทะแยงนี้ ยังกำลังมาสิลืมมือนี่แหละ
อันนี้กี่เบน
ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโทรไปครับ อันนี้ฟังนี่ นี่มันประมาณ49ระยะห่าง
อืม
ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวดูใบวาล์วกันนะครับ นี่ครับวาล์วดี วัดวาล์วดีกันนะครับ วาล์วดี
เด้อ นี่ครับ
นะครับ19 มิลนะครับ เห็นไหมครับ19 มิล
ความยาวดิ
ความยาว ความยาววัดไปกับบ่มีประโยชน์หรอก
วัดไปซื้อให้เขาหู
เอา
วัดอันเดียวพอแล้ว
ความยาว 76.5 ครับ แล้วก็วาล์วไอเสียนะครับขนาดใบวาล์ว ก็17 มิลครับ
ความยาวสำคัญ
ความยาวก็ เท่ากันครับ
แล้วก็มี
แล้วก็มาดูสปริงวาล์วนะฮะอันนี้เขาแถมเกินหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ หรือว่าเอา หาตู้ มันเป็นสปริงคาร์ดของ สปาร์คโบ้อะ
ให้มา5 ตัวนะครับ
หน่อยๆสิ
น่าจะแถม
น่าจะเป็นสปริงคาร์ดหรือเปล่าเอามาใส่เป็นสปริงวาล์วเนี่ย <laughs> นี่ครับกระเดื่องครับ
เดี๋ยวก็ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้ครับ
ลูกปืนเลย
เดี๋ยวลูกปืนเขาบอกลูกปืนอย่างดีนะครับ แล้วก็แกนกระเดื่องนะครับให้มา2อันครับ แต่อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนครับผมไม่ค่อยถูกใจแกนนี้เท่าไหร่ครับ นี่ก็ รีเทนเนอร์นะครับ รีเทนเนอร์ครับ
นี่ 4ตัว
แล้วก็ลิฟวาล์ว
ครับ
แคมนะครับนี่ก็แถมซีลก้านวาล์วมาด้วยครับ โอ้แถม2อันวะ
<laughs> นี่ครับแถม
กันหัวบ่
8ตัวนะครับ
แล้วก็แคมที่เขาให้มาครับนี่ลูกปืนแคมอาจมันลื่นครับน่าจะเป็นเขาชุบ สาร เคลือบสารลื่นมาครับแคม 5.2 ครับ
แคมโยกิน5.2
5.2 มิลครับ
วัดความโต
ดูครับวัดที่ ID กันนะครับ ท้อง 26.5 ครับ ยก ประมาณ 31.7 ครับ 5.2 พอดีครับ
ก็แถมลูกปืนมาอีกข้าง มีประมาณนี้นะครับแล้วก็วาล์วดูครับ
ก็ดูครับดูรูพอร์ตครับตำแหน่ง
อันนี้ต้องแย่งเพิ่มหมด
แย่งอยู่อยากแย่งอยู่นี่ครับดูไอซีครับ
นี่ครับจะแย่งเพิ่ม
ใหญ่นะครับ แต่ว่า น่าจะไม่พอใจครับ <laughs> ดูครับนี่รูหัวเทียนครับอยู่กลางครับ อันนี้
อันนี้ใส่หัวเทียนเดิมอะไรวะ เดิมเลยนะ
หัวเทียนปกติแหละ เบิ่งส่ง
นี่ครับ ดูรอบๆครับเนียนนะครับ
ก็
มาดูว่าจะวิ่งหรือ จะมูวิจาเพิ่งทดลองนะครับ
เดี๋ยวจะลองดูเหมือนกันเลยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า4วาล์วยังไงมันก็ต้องดีกว่า2วาล์วอยู่แล้วครับ เราไปดูกันนะครับว่าเป็นไงครับ
ไม่ว่าง
นี่พอร์ตเหมือนจะเล็กๆไปครับ
อันนี้เทสลงอย่างนี้
อันนี้ใส่5ไม่57ก็58ชัก3นะครับ
สเต็ปนะ
ดูเจ้าของรถก่อน
ประมาณ 5แต่ของรถไม่ได้มานะครับวันนี้นะครับ จะทำ557ชัก3นะครับสเต็ป57
ผมว่าจะซื้อมาใส่เล่นๆอยู่50 มิล มีสปอนเซอร์ สนับสนุนไหมครับ50 มิลเห็ดหัวเต็มเบาเลยเนาะมันเป็นอย่างไร
เดี๋ยวรอชม EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมา ไล่ให้ดูนะครับว่าจะได้จะมูหรือจ่าจะลงทะเลไหมครับ <laughs> เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดตามกดแชร์ด้วยนะครับ